สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ วันนี้ค่ะ ช่องสาวอีสานพาทานอาหารอร่อยจ้า วันนี้นะคะ จะพาทุกคนมาชมปลาค่ะ ปลานะคะ เรามาชมปลาไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ปลาค่ะ ปลาตัวเล็กขนาดนี้เอาไปทำอะไรคะ แกงก็อร่อยนะคะ แกงซุดน้ำร้อนๆเลยค่ะ หรือนำปลานะคะ เอาเกล็ดออกให้หมดเลยนะคะ แล้วก็ทาเกลือค่ะ แล้วก็นำไปปิ้งหรือไปย่างนะคะ ปิ้งปลาค่ะ หรือปลาปิ้งนะคะ อร่อย อร่อยค่ะ ให้ทุกคนชมใกล้ๆกันเลยนะคะ ปลาทำได้หลากหลายเมนูนะคะ แกงก็อร่อยค่ะ หรือปิ้งปลาก็แซ่บแซ่บนะคะ ปลาทำได้หลากหลายเมนูจริงๆค่ะ ปลาสดๆเลยค่ะ สดๆเลยนะคะ สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย ขอบคุณสำหรับการติดตาม ขอบคุณสำหรับการกดไลค์ กดแชร์ แล้วกด subscribe นะคะ แล้วอย่าลืม กดกระดิ่งกิ้งกิ้งดังๆให้ด้วยค่ะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย ปลาสวยสวยค่ะ
อะไรชูแย่งกันลายโยมมาพี่ <laughs> กูเป็นกรรมการ โยนมาเลยอะไรแย่งกันดีๆค่ะโยนความมาพี่ โยนเป็นกรรมการให้เบิ่ง
สดๆจากแม่น้ำเลยนะคะ สำหรับใครที่ชอบทานปลานะคะ ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยค่ะ